สวัสดีค่ะ ด้วยความที่อยากกินราเมงมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลย จะไปกินราเมงกัน เราก็หามาหลายร้านเลยค่ะ หลายร้านเนี่ยก็ปิดวันที่เราอยากจะกินเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรามาเจอร้านหนึ่งค่ะ เขาบอกว่ามันเป็น ร้านที่ติดอันดับของ Tabelog ที่คนญี่ปุ่นแนะนำเลยว่าเป็นร้านราเมงที่อร่อยที่สุดนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตรงเอราวัณนะคะ เดี๋ยวเรากำลังไปกันแล้วก็จะไปชิมดูซิว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะ
ถ้านั่ง บี ที เอส มานะคะ ก็ลงที่สถานีชิดลม จากนั้นเดินลงมาทางบันไดนี้นะคะ จะมีบันไดเล็กๆค่ะ ก็ลงมาได้เลยในโซนของ Urban Kitchen นะคะ ร้านราเมง Menya Itto เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือหน้าประตูเลยค่ะ ส่วนใครที่ขับรถมาเองนะคะ สามารถจอดได้ที่โรงแรม Grand Hyatt เอราวัณประทับตราบัตรจอดรถได้นะคะ ตอนนี้เราจองโต๊ะไว้แล้ว เดี๋ยวขอตัวไปดูเมนูก่อนค่ะ
จะมีทั้งหมดสามแบบหลักๆ ก็จะมีชิโอะราเมง ซึเคเมง แล้วก็ โนโกะเบลไคราเมงนะคะ ข้าวมีข้าวอะไรบ้าง
มี beef อะไรสักอย่าง gravy rice แล้วก็ชาชู rice
มันมีขนมด้วยใช่ไหม
เอ่อในในเมนูนี้มันโชว์แค่เฉพาะ side dishes นะ ไม่มีขนม
นี่ไงเจอแล้วเมนูของหวานเขาบอกว่าอันเนี้ยอร่อยต้องมาลอง แล้วก็ข้างล่างมันจะมีสตรอเบอรี่ด้วยแบบ appetizer
appetizer เราสั่งเกี๊ยวซ่าหนึ่งได้ไหมเพราะว่าเขา
อ่าได้
recommend เหมือนกันนะ
ได้แล้วก็อันเนี้ยไอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นไก่อ่ะเขาบอกว่าอร่อย
โทริชาชูได้
เออโทริชาชูเนี่ย
โอเคให้งั้นอย่างนี้ clam ราเมง with วากิวหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วแบบ normal ราเมงแล้วเราก็ใส่ไอ้เนี่ย
normal ราเมงให้ฉันเลือกเองสิไม่ใช่เธอ
ต่อจาก clam ราเมงแล้วเอาไง
เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น signature
อันนี้เลยเหรอ
signature เอาอันนี้ไหมเขาบอกว่ามันเป็นซึเคเมงแต่เป็นแบบแบบร้อน
ซึเคเมงแบบร้อน
เออ
ซึเคเมงมันต้องเย็นใช่ไหม
เออ หรือเอาชิโอะ
ดูดีหมดเลยอ่ะ
อืม ดูดีหมดเลยอ่ะ
เพราะว่าหิวด้วยอะ
ใช่ แล้วเส้นเส้นที่นี่ก็จะเป็นเส้นแบบ homemade คือทำแบบสดๆ
ว้าว
ฉันเอาซึเคเมงดีกว่า เพราะว่ามันเป็น signature ด้วย
เอาอันนี้นะ
อิโตะซึเคเมง
อิโตะซึเคเมง ฉันเอาเป็นตัวนี้
appetizer นะคะ ทานเล่น เป็นเกี๊ยวซ่านั่นเอง
มา ลองชิมคำแรก อร่อยใช่ไหม ไหนดูหน้า ไหนขอดูหน้าใกล้ๆสิ ซู งับ
วิธีกิน ก็มีวิธีบอกให้นะคะว่าสามขั้นตอนที่จะกินซึเคเมงเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ โอ้
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยปกติแล้วซึเคเมนเนี่ยจะเสิร์ฟเย็นมันจะเป็นบะหมี่เย็น แต่ เนี่ยนับว่าเป็นราราเมงประเภทเย็นๆเฉพาะร้านเนี้ยเป็นเขาทำเป็นซึเคเมนประเภทร้อน อืม โอ้ <laughs> มียังอะไรอร่อย
A few moments later.
รสชาติเหมือนอะไรนะ
รสชาติเหมือนของ รสชาติซุปของซาดีนสามแม่ครัว
<laughs> แล้วคุณพาทิตก็เอาไปเหมาหมดเลยนะคะ สองเซต อยากกินขนมมาสั่งขนมให้หน่อย อันนี้นะคะ ฮอกไกโดมิลครีมบูเลนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมาก มันจะแบบนุ่มๆ แล้วข้างล่างเนี่ย มันจะมีสตรอเบอรี่อยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ได้เลยจ้ามาคำแรก เงียบ
<laughs>
เงียบไม่ได้ ข้างบนมันเป็น
มันเป็นน้ำตาล
ตาลคาราเมลแข็ง
อืม
โอเคไหม
อร่อยดิ อันนี้เจอสตรอเบอรี่ละ
เจส
อืมเห็นไหม
ได้เลยจ้า
เป็นไง
ไม่รู้ ไม่ค่อยได้
ขมข้างบนนิดนึง
ติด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 ฟัน
มื้อนี้นะคะเราหมดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Service Charge อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
กินอิ่มแล้วเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ เออ จริงๆก็ถือว่าแบบ
จริงๆอาจจะมีร้าน
เฉยๆนะ
เราอาจจะลิ้นไม่ถึง
ลิ้นไม่ถึงกันแหละพูดง่ายๆก็คือก็คือลิ้นลิ้นไม่ถึงนะแต่ว่า overall ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่นะ
แต่ว่าเราอาจจะแบบหิวแล้วก็คาดหวังมากเกินไป
อืมใช่ใช่ใช่เพราะเพราะเราดูรีวิว
อะไรแบบ เออเราอ่านรีวิวแล้วมันแบบโอ้ดูดีมากอะไรแบบนี้
ครับแต่เมื่อคืน ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าก็ถือว่าก็น่าลิ้มลองแล้วก็รอคิวไม่ได้นานมาก
แล้วก็สามารถจองผ่านทาง Google Maps ได้เลยนะครับพอพิมพ์เมนยงไทยอิโต้ใช่ไหม พอเปิดใน Google Maps ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นให้ reserve a table เลยก็สามารถทำได้ตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะครับผมไม่ต้องไม่จะได้ไม่ต้องมา
ไม่ต้องโทรมาจอง
นั่งรอหน้าร้าน
เออ ไม่งั้นต้องมานั่งรอหน้าร้าน ก็จองในนั้นก็สะดวกดี
ใช่ ใช่
เราสองคนลาไปก่อน
ร้อย